เมื่อก่อนใครอยากได้แต่เอื้อมไม่ถึง ตอนนี้โอกาสมาถึงแล้ว ประหยัดจากป้ายแดงไป 1 ล้าน และที่สำคัญรุ่นนี้เป็นตัวพิเศษหายากสุดๆ ใครที่กำลังตามหาของ rare item บอกเลยว่าคันนี้หายากสุดๆ ลุงโอ๊ตพามาดู Toyota Camry 2.0G ปี 2013 คันนี้เป็นตัว Extremo ได้เป็นสีขาวมุกบอกเลยว่าคันนี้ไฟหน้ามาแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม ล้อแม็กอลลอยแท้เดิมโรงงาน กระจกข้างมีไฟเลี้ยว เมื่อ 10 ปีที่แล้วคันนี้มันราคา1.4 ล้านเพื่อนๆคิดว่ามันแพงไปหรือเปล่า ลองมาเล่าให้ลุงฟังหน่อยลุงอยากรู้ ภายในให้ความหรูหรามาพร้อมลายไม้มะฮอกกานีเกียร์ออโต้ทรงสูงพวงมาลัยจับถนัดมือ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายมาพร้อมกับแอร์แยกด้านหลังกับเบาะกลางอันใหญ่และที่สำคัญนะไม่น่าเชื่อว่ารุ่นนี้ 10 ปีผ่านมาแล้วมีม่านไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย ถึงรุ่นนี้จะผ่านมา 10 ปีแต่บอกเลยว่าภายในคันนี้ยังใหม่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้รับประกันคุณภาพไม่มีรถตัดต่อพลิกคว่ำจมหนักน้ำท่วมหากพบเจอปัญหายินดีคืนเงินเต็มจำนวน เอกลักษณ์ด้านท้ายของ Extremo 2.0G รุ่นนี้ไฟท้ายครับเป็นทรงเบนซ์กันชนท้ายเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีก 2 จุดเพิ่มความสะดวกและปลอดภัยในการใช้งานเวลาถอยหลัง รุ่นพิเศษสีขาวหายาก rare item อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ขายเพียงแค่ 399,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 บาท รุ่นพิเศษแบบนี้ใครพลาดรับรองได้ว่าเสียใจลุงโอ๊ตจัดให้